อยู่ที่สำโรงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พาลูกค้ามาซื้อ เสื้อผ้ากระเป๋านะคะ อยู่ที่สำโรงบิ๊กซีสำโรงซี่สำโรงคนเยอะมากค่ะ แถวนี้คนเยอะที่สุดเลย ไม่ว่าอาหารการกินแมสถูกๆค่ะแมส20 บาทเองอะ อาหารการกินมีครบทุกอย่างเลยนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นโซนข้างหน้านะคะ โซนข้างล่างโซนอาหาร โซน KFC ไม่มีคนเลย เปิดห้างแล้วก็มีคนมาซื้อ ใช้จ่าย ซื้อของใช้จ่ายกัน เป็นชั้นอีกชั้นบนชั้นสุดท้าย หลายด้านค่ะ ไปฝั่งโน้นขึ้นไปก็ ฝั่งทะลุนกก็ทะลุไปตลาดค่ะ ข้างนอกจะมีเสื้อผ้ามีกระเป๋า แต่ว่าวันนี้ตลาดก็ยังไม่เปิด ขายดีมากค่ะพิซซ่าก็มี หมูยอก็มีโรตีก็มี โรตีสดๆใหม่ๆ น่าทานมากค่ะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย